วันนี้เราจะมาตีเบสบอลกันค่ะ Like this.
Bottom is left, top is right. Yes.
เกือบแล้วอีกนิดเดียวเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบโดนปลายไม้ปลายไม้
สวัสดีค่ะอยู่กับเราสองคนในรายการ Fit ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิตค่ะ
เนยค่ะ
แพรค่ะ
รายการที่พาทุกคนนะคะมาทำ activity สนุกๆด้วยกันค่ะ รวมถึงการออกกำลังกายด้วยวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะแพร
ใช่แล้ว เราอยู่ที่ Bangkok Batting Center เอง
ถูกต้องนะคะ วันนี้เราจะมาตีเบสบอลกันค่ะ บอกกันเลยว่าเราสองคนเนี่ย
อืม
คือเรียกได้ว่าประสบการณ์ด้านการตีเบสบอลเนี่ยเท่ากับศูนย์หรือว่าติดลบด้วยซ้ำวันนี้เราเลย
ศูนย์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมี
จะเรียกเขาว่าคุณครูเนี่ยก็แม่ต้องเรียกเขาว่าเซนเซนะคะอ่า
เซนเซ
ขอเชิญโนบุเซนเซค่ะ สวัสดีค่ะคมปังวา
สวัสดีค่ะ คุณบังวา
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงที่เราแบบเฮ้ยใช้ตีเบสบอลแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปตีเบสบอลนะคะ
อืม
เราต้องมารู้ก่อนว่าอุปกรณ์นี้คืออะไรโนบุเซนเซ What is this?
This is glove.
แบบอ่ามันคือถุงมือนะคะที่แบบ
Wrap อ่าถุงมือ
ไว้ใช้รับลูกนั่นเองค่ะแล้วอันนี้
ใช่
Ball.
ball อ่านี่คือลูกบอลนะคะ
บอก
แล้วนี่ก็คือ this is a bat นั่นเองค่ะ bat อ่า
Yes, bad.
แบต
bat ก็คือไม้ตีเบสบอลนั่นเอง
เออ
What is this?
This is the token.
คือโทเค็นนะคะ หรือว่าเหรียญนะคะพอเราใส่ลงไปในเครื่องแล้วเนี่ยรูปมันก็จะเหมือนกับอ่ะ
อืม ยิงออกมา
เขาเรียกว่ายิงออกมานั่นเองนะคะ เราก็ต้องมีเหรียญอันนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเหรียญอันนี้ก็แลกได้ที่ด้านหลังนี้เลย
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะมาตี batting กันก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถุงมือก็เลยยังไม่ได้ใช้
ก็จะเริ่มให้โนบุเซนเซนะคะ สอนเรากันเลยค่ะ
Are you right-handed, lefty? Grip like this. Bottom is left, top is right.
Like this.
Yes. And stand here.
ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า
ระหว่างตีอ่า
ใช่แล้ว
And ball come here, so
อ๋อบอลคอมพิวเตอร์อ่าปึ๊บ
อ๋อ
take bat back.
จึ๊ดจึ๊ด
Yes. Just swing.
จะสวิงโอเค
สวิง
นี่นะคะ คืออ่ะ เราจะมาทวนใหม่กันนะอ่ะ
โอเค
เมื่อเรายืนตรงนี้ อ่ะ ขาก็คือยืนกางขาออกปุ๊บ
กางขาออก
เราก็จะถือไม้ออกไปอย่างนี้
ยื่นออกไป
ซึ่งอ่าถูกต้องมือที่ถนัดนะคะ ก็คือจะไว้ด้านบน ส่วนมือที่ถนัดไม่ถนัดนะคะ จะไว้ด้านล่างนะคะ แล้วเราก็
ใช่แล้ว
ระบุก็บอกแล้วว่าให้สวิงเลยจ้า ตีเลยปึ๊บปึ๊บ
สวิง
ชวบเรานะคะกำลังจะฝึกตีกันแล้ว แต่แพรอยู่หลังตาข่ายนั่นเองนะคะ
ฮัลโหล
เนื่องด้วยความปลอดภัยนั่นเองเอามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา
ท่าสวยท่าสวย เนยเราบทงองแงแล้วหนึ่งอ่ะ
มันไม่โดนอ่ะ
เย้ เก่งมาก เออฟอร์มสวยถือว่าได้ เออ เฮ้ยท้ายๆฟอร์มดีนะตีโดนแทบทุกลูกเลย
จริง
เอาวะ
เย้ทุกคนคะจะบอกกันเลยเนาะว่าการตีเบสบอลเนี่ยมันไม่ยากเลยนะคะ แต่มันก็ไม่ง่ายนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ให้ดูเหงื่อเอาแล้วกันว่าโอ้โหฉ่ำสุดๆ
ได้ดูเนยเล่นไปเมื่อกี้นี้บอกเลยว่าเนยทำได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำได้เหมือนกันค่ะไปเลย
อุ้ย
อุ้ย
เกือบแล้วอีกนิดเดียวเกือบแล้วเกือบแล้วแพ้สู้สู้ไป
เกือบโดนปลายไม้ปลายไม้ อุ้ย
อุ้ยเกือบแล้วโดนแล้วนิดเดียวอีกนิดเดียวแพ้สู้สู้แพ้สู้สู้
เอ้ย
แพ้ฉันไม่เห็นถึงความมุ่งมั่นของเธอเลยเร็วเร็ว ไปเออ เอ้ยสิ่งที่ตอนนี้เก่งที่สุดไม่ใช่แขนนะหน้าท้องอะขึ้นมาเป็นลอนเลย
เฮ้ย มันเธอโฟกัสผิดจุดหรือเปล่าเนี่ย
รักในการแซวเพื่อน
เอ้ย
ไปเออ
เออ
อุ้ยตายแล้
ทุกคนค่ะมันเมื่อยแขนมาก
วโอ้โหลูกตั้งกี้บอกก่อนเลยว่าโฮมรัน โฮมรันเลย
เข้าใจแล้วว่าทำไมเนยเหงื่อออกทั้งตัวเลย
ตีเบสบอลเป็นไงบ้าง
หลังๆนี่วืดมากแต่ว่าแรกๆยังสวยอยู่นิดนึง
คือเราบอกแล้วเรามีทรีนการตีเบสบอลคือเราต้องมองลูกไงแต่ตั้งแกเธอไม่มองเลยฉัน
ใช่ เธอมองเธอมองนะ
ฉันก็ไม่มองไม่มอง แล้วก็ไม่มองเลย ต่อไปถึงช่วงเวลาที่เรารอคอย บอกคุณผู้ชมดีกว่าว่าวันนี้ challenge ของเราคืออะไร
challenge ของเรานะคะ วันนี้ก็คือใน ยี่สิบห้า ลูกที่เราจะตีกันเนี่ย ใครได้มากกว่ากันนั่นเอ
โห ค่อนข้างที่จะ
ง
easy เลย มันแบบเบเบ
กิจกรรมง่ายๆแล้ว
อย่ารอช้าเราไป challenge กันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะเริ่มลอยเริ่มลอย
เริ่มเลยเริ่มเลย มาฮะ
หนึ่งโอ้โห ลูกแรกก็เริ่มเลย ถ้าสวยไว้ก่อนเท่ากับได้
ใช่ถ้าสวยก่อนเท่ากับได้
เหมือนที่เธอบอกฉันไง ต้องเห็นลูกเป็นคนที่เกลียด
อ้าว ชวนคุยปะเนี่ยชวนคุย
เฮ้ย ทำไมเธอรู้แผนเราล่ะ
เพิ่งได้หนึ่งลูกถ้วนนะคะ
เออ
มาค่ะแรงยังไม่หมดนะคะ
สู้เขาหน่อย สองแล้วสองแล้ว
สองแล้วสองแล้ว
เออสามลูกนี้สวยมาก นั่นสี่
นี่เป็นไงล่ะ
เออหน้าตึงขึ้นมาทันทีเลย เออห้าโอ้โห หก อย่า เออ เจ็ด แปดก็ได้ โดนลูกถือว่าได้แปด
เออโดนลูกถือว่าได้นะ
เออ เก้าหุยทำไมเธอได้แต่ลูกสวยๆอ่ะ
เพราะว่าฉันค่อนข้างที่จะเต็งจะ เนี่ยเป็นไงล่ะชวนคุยเหรอ
ฉันไม่ได้ชวนคุยลูกนี้
สู้สู้แพ้สู้สู้โดนไหมคะ
เอ้ย โดนปลายไม้แต่ไม่นำดีกว่า
นับไม่โอเคได้ เออ
เออ โดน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 
หนึ่ง
เออ อืม
สอง สาม
สาม มันต้องได้สิ
สี่
ห้า
ห้า ห้าแล้วห้าแล้ว หก
เข้าใจแล้วว่าทำไมเนยแบบเหงื่อท่วมทั้งตัว เออ
เจ็ด เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว แพ้เร็วสู้เขา มุ่งมั่นตั้งใจหน่อย มุ่งมั่นตั้งใจหน่อยครับ
เนยดุอ่ะ
วันนี้เนยดุนะคะแปด เร็ววันนี้เรามาตีเบสบอลแบบหนุ่มๆ
เราจะมีแบบเสมอไหม อย่า
เป็นยังไง challenge ของพวกเรา
ได
ค่อนข้าง้ที่จะเหนื่อยเลยนะอ่ะ
ก็คือเปียกทั้งตัว
ถูกต้องนะคะอ่ะเรามาประกาศกันดีกว่าว่าใครแบบ
อืม
เป็นผู้ชนะในวันนี้
เธอชนะมาหลายรอบแล้วว่าในเมื่อกี้นี้นะคะก็คือเนยนั่น
<laughs> วันนี้นะยังไง เย้
เก่งมาก
บอกก่อนเลยว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานตลอดไปเพราะตั้งกี้บอกเลยว่า ได้มาเพราะโชคช่วยล้วนๆ แต่บอกก่อนเลยว่ากีฬานี้คือได้ทั้งสมาธินะคะแล้วก็บอกเลยว่าสนุกมากๆเลยใครที่อาจจะกลัวว่าเฮ้ยลูกจะพุ่งโดนหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเฮ้ย
เออ โอ้ยเราเป็น
บอกก่อนเลยว่าไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเกิดยืนในที่
ที่เขากำหนดไว้
เออยืนในจุดที่เขากำหนดไว้อะ
ใช่จะไม่โดนหน้าตัวเองจริงๆค่ะ
ใช่แล้วนะจ๊ะก่อนที่จะหมดเวลาของพวกเราไปเนี่ยเราอยากให้เซนเซนะคะได้มาแนะนำสถานที่ก่อนค่ะขอเชิญเซนเซค่ะ
We open every day, ten thirty to eight P M. Please come and enjoy baseball.
สนามเบสบอลนี้นะชื่อว่า Bangkok นะคะ Batting Center นั่นเอง
อยู่ที่สุขุมวิทสามสิบเอ็ดนั่นเอ
ใช่แล้วนะคะก็เรียนเชิญมาได้เลยค่ะ
ง ใช่แล้วค่ะ
ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเซนเซนะคะอาริกาโตโกไซมา
อาริกาโตโคเซมั ส
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วค่ะอย่าลืมติดตามพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะทางช่อง RUSH Stories นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย